สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thomaskhuns e venis in Italy ค่ะ วันนี้พ่อเวนิสไปซื้อไก่
กี่ตัวคะ
หกตัวค่ะ
หกตัวค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ เอาไว้นี่ปล่อยเลยลูก อ่ะ นะติโม อ่ะ ไว้นี่เปิด เปิดเลยค่ะ เปิด เปิดนี่เลย โอเคค่ะ โอ้ย อ่ะ เอาออกเร็วๆ ออกเร็ว เอาเร็วๆ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะ ไว้ ไว้ ดูไว้ เร็ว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  ออกไป ออกไป โอ้ย ใส่กล่องนาน ไม่ยอมเดินเลย ได้ เออ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ โอ้ย ใส่กล่องนานไม่อยากเดิน โอเค คาสโนวาลูก คาสโนวา ยินดีต้อนรับบ้านใหม่นะครับ ไก่หกตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกไข่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ เอาเว้นสวัสดีจ้าลูก
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย